โอเค สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมช่างมานพนะครับ จะมาแชร์เทคนิคการซอยผมด้านบนทำยังไงให้มันดูพลิ้ว ตอนนี้ผมตัดในองศาที่ตามรูปกะโหลกศีรษะนะครับ ตัดให้มันดูแบบคมเลยนะครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเช็คดูความหนาของเส้นผมของลูกค้า ยังหนายังทื่อ เราต้องการให้ปลายมันแบบดูพลิ้วกว่านี้ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้ก็จบงานได้เลยนะ ฟันปลา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาด้านข้างก่อนนะครับ ผมจะดึงองศาตัดยังไงนะครับ ตอนเราตัดตัดองศาไหนก็คือตอนซอยให้ซอยองศานั้น วิธีการงับนะครับ ผมจะงับตั้งแต่ไม่ได้งับแบบอยู่กับที่นะ ดึงมาปุ๊บความยาวประมาณเนี้ยผมจะเอาออกงับเลย หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้มันมันพิวแล้ว ตรงนี้เราก็งับเป็นแบบเฉพาะจุดนะครับ จุดที่มันยังดูแบบหนาๆอยู่ไปเลย ไม่แหว่ง เพราะกรรไกรตรงนี้ออกประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การแบ่งช่อนะครับ ผมก็จะเฉียง เฉียงไปด้านหลัง เหมือนกัน งับเลย ปลายก็พิ้วแล้ว สางดูผมลูกค้านะครับ มันรู้สึกว่าแบบไม่ติดนิ้วเราแล้ว แสดงว่าปลายมันไม่มีความหนาแล้ว ถ้างับอาจจะไม่เท่นะ บางคนก็อาจจะพอยก็ได้ ใครที่มีกรรไกรแบบกรรไกรฟันปลาที่ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใช้วิธีการพอยก็ได้ครับ point cutting ไปเลย ฝั่งนี้เราก็จะกรีดมาด้านหลัง กรีดเพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราแบ่งช่อ เวลาเราเสย มันจะได้แบบปลายผมจะได้ผิวมาด้านหลัง เหมือนกัน งับเลยครับ ถ้าช่อแบ่งช่อใหญ่ๆแบบเนี้ย เราจะงับทีละแบบครึ่งก็ได้ แล้วก็มางับช่อ นะ มีความบางเท่ากัน ช่อหน้า ถ้ามีความบางอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่ต้องงับถึงกับร้อย ให้มันมีความบางแบบที่เท่ากันกับด้านข้าง เพราะว่า อย่าลืมว่า บางครั้งลูกค้านะครับ มีจุดตัว เอ็ม ที่แบบอาจจะลึกอย่างเงี้ย ช่อตรงเนี้ยมันจะมีความบางกว่าเพื่อนนะครับ เราก็ต้องเก็บความหนา โอเค ตอนนี้ปลายเส้นผมนะครับอาจจะดูแบบซอฟต์แล้ว ความหนาแบบเสยแล้วมันง่ายขึ้น แต่ยังไม่พอใจผมนะครับ ผมจะแบบใช้เทคนิคในการสไลด์ความหนาออกอีก นี่ผมก็จะมาเช็คอีกทีนึง ตรงไหนที่มันยังดูแบบหนาๆอยู่ ผมก็จะ งับออกเลย มันเป็นขั้นอยู่นะครับ อาจจะแบบหนายังไม่พอแล้วก็ ใช้กรรไกรสไลด์ปลายเลย กรรไกรฟันปลานี่ ให้แบบดูแบบเชื่อมๆให้มันดูเชื่อมกันไปเลยนะครับเชื่อมกับจุดทุยด้านหลัง เวลาเราหวีปุ๊บเชื่อมกันแล้ว ตอนนี้ความหนายังไม่พอใจผมนะครับแต่ปลายเส้นผมโอเคแล้วความบางออกเรียบร้อยแล้วนะครับจะใช้เทคนิคในการสไลด์นะครับจะใช้กรรไกรกรรไกรสไลด์นะครับความพิเศษของมันก็คือสังเกตว่าตรงกรรไกรมันจะมีความโค้งนะครับเวลาเราตัดผม มันจะหนีกรรไกรงานที่สไลด์ความหนาออกต้องหวีเช็คดูก่อนนะครับว่าเราจะสไลด์เยอะไหมเอาออกเยอะไหมอย่างเงี้ยตอนนี้มันไม่มีมันดูทื่อๆแล้วก็ไม่มีแบบช่องไฟเท่าไหร่แบ่งเหมือนเดิมครับ ดึงช่อผมเข้ามาหาตัวการบังคับกรรไกรสไลด์ก็คือใช้นิ้วชี้นะครับบังคับผมจะสไลด์ระดับความยาวประมาณกลางความยาวประมาณนี้ผมก็จะเริ่มสไลด์ตั้งแต่มาผมจะไม่สไลด์ถึงโคนนะ มันยังดูหนาๆอยู่ช่วงนี้ผมก็จะสไลด์ขยับขึ้นมาอีกครับ มันจะดูมีช่องไฟยึบเวลาเสย เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าใกล้ขวัญปุ๊บนี่ถ้ามีความสั้นจะแบบเด้ง ด้านหลังเนี่ยจะแบ่งเป็นตัว วี คว่ำ
เพราะว่าผม
ก็ไม่ต้องลึก
เราอยากส่ง ห่วงอะไร หัวคิ้ว ใช่ค่ะประมาณหัว
สังเกตว่าผมจะอย่างเงี้ย ถ้าไม่งับมันจะดึงผมลูกค้านะครับต้องงับด้วยงับแล้วก็สวิงไปด้วยอย่างก็คือนอนเลย นอนกันไกลไปเลยนะครับ ปึ๊บเนี่ยผมจะงับแล้วก็ ลูดมาจะลูด นิ้วนิ้วชี้ที่เราบังคับก็ ม้วนมาด้วย ยังไงก็ออกแต่ต้องเป็นกรรไกรเฉพาะของเขานะผมว่ามันจะทำงานง่ายกว่า กรรไกรสไลด์ มาดูความแตกต่างกับเมื่อกี้ใช่ไหมผิวนะปลายสะบัดถ้าปลายมันมีความผิวนะครับเขาจะงอไปด้านหลังเลยเห็นไหม ใดก็ง่ายนะครับข้อดีที่ที่ต้องทำทำไมทำให้ปลายมันพลิ้วเวลาเราเสยมันก็จะมาแล้วมันแตกต่างจากเมื่อกี้ที่แบบยังดูแบบทื่อๆเลยทื่อๆก็จะแบบตกมันหนักตอนนี้โอเคแล้ว มา ผิวเลยเวลาจัดทรงมันจะได้แบบจัดง่ายๆนะครับเวลาลูกค้าเสยปุ๊บมันก็จะแบบเป็นรอยนิ้วมาเลยเสยให้ดูนะครับว่าถ้าแบบในกรณีที่แบบลูกค้าไม่เซ็ตอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงมันก็แบบเรียวๆเลยโอเค จากผมยาวๆของลูกค้านะครับมาเก็บทรงเลย ดูเกาหลีขึ้นเลยนะ <laughs>